สวัสดีค่ะ T Sarah จะมาแชร์ประสบการณ์การเดินทางจากจังหวัดตากไปน้ำตกทีลอซูในอำเภออุ้มผางค่ะ ก่อนอื่นก็ search Google ดูระยะทางก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าระยะทาง สองร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาในการเดินทาง หก ชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาที อุ้ยชิลๆมากเลยค่ะ อย่า อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ คุณกูเขาก็บอกไปตามนั้นแหละนะคะ ถ้าคุณขับรถไปจริงๆนะคะ แบบไม่พักไม่หยุดไม่กินข้าวไม่กินน้ำ แล้วก็ไม่เข้าห้องน้ำเวลานี้ก็ไม่ได้เลยค่ะนะคะ เชื่อ T Sarah เพราะว่า T Sarah ไปมาแล้วนะคะ เส้นทางนี้ไม่ธรรมดา มีโค้งเยอะมาก โค้งแบบคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะคะ รวมโค้งทั้งหมดได้หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้งนะคะ ถ้าคุณไปถึงแสดงว่าคุณเป็นผู้พิชิต หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้งค่ะ เขาบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ใครที่จะขับรถไปเองจนถึงน้ำตกทีลอซูควรเป็นรถแบบ โฟร์ wheel drive โหลดสูง เพราะทางเข้าไปชมน้ำตกโดยเฉพาะช่วง ยี่สิบห้า กิโลก่อนถึงน้ำตกเนี่ย ทางก็โหดพอสมควรนะคะ เพราะว่า T Sarah ไปในช่วงเดือนตุลานะคะ มันก็จะมี พวกโคลน โคลนแบบ ติดล้อรถนะคะ ถ้าโหลดต่ำๆมันอาจจะมีการติดท้องรถได้ค่ะ การเดินทางจากตากไปแม่สอดนะคะ ถ้าดูไปจากระยะทางที่เรา search ดู แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที แป๊บๆก็ถึง แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละ จากสภาพถนน จากโค้งที่เยอะทั้งแบบหักศอกไม่หักศอกต่างๆนะคะ ก็เราใช้เวลามากกว่า สาม ชั่วโมงค่ะเราเข้าไปพักที่ Full House Resort นะคะ เพื่อรวมพลชาวมฤคมาศสองก่อนนะคะ แล้วในวันรุ่งขึ้นเราก็เดินทางต่อไปอุ้มผางค่ะ เจ้าบ้านนะคะ ซึ่งเป็นชาวแม่สอดนะคะ ได้ เตรียมรถตู้ไว้ให้พวกเราในการเดินทางนะคะ ซึ่งรถตู้นี้ เป็นการเหมาค่ะ เหมาสำหรับ สาม วัน สอง คืน คันละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่า ก็เราก็จะ มีการเดินทางที่โหดกว่าเดิม ถนนมันคดเคี้ยวรถเลี้ยวมากกว่าเดิม แต่ถ้าเราเอ่อ ไม่สะดวกนะคะ ถ้าไปเองไม่สะดวกในการ เช่ารถตู้นี่ก็อาจจะ เช่ารถโดยสารไปก็ได้นะคะ รถโดยสารเขาคิดเป็นรายหัวนะคะ คนละประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ เพื่อไปถึงอำเภออุ้มผางนะคะ จากแม่สอดไปอุ้มผาง แต่ระหว่างทางนะคะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเรากำลังล่องลอยไปบนถนนนะคะ ล่องลอยแบบโลดแล่นไปเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าข้างๆทางนี้มันเต็มไปด้วยภูเขานะคะ หรือบางครั้งก็จะเป็นหุบเหวนะคะ ตัวเราก็อยู่สูงๆนะคะ อะไรประมาณนี้ ก็จะทำให้เรามีความสุขกับวิวพวกนี้รายทางเพลินๆไป จนมันถึงอุ้มผางแบบ ไม่รู้ตัวเลยนะคะ จนรู้สึกว่า เออ มันถึงแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะบอกว่า จากความลำบากหรือความยากของถนนมันก็จะมีอะไรดีๆที่เพิ่มมาให้เราด้วยนะคะ ระหว่างทางนะคะ แล้วในการเดินทางเราก็ตื่นเต้นตลอดเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเราช่วยลุ้นพี่โชเฟอร์นะคะ สองนะคะ เราไม่หลับที่ไม่หลับเพราะอะไร เพราะว่า วิวข้างทางสวยมาก เดี๋ยวพลาดวิวไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราทำคือบางทีเราเหมือนกับช่วยพี่โชเฟอร์เบรกนะคะ แต่พี่โชเฟอร์เขาก็อารมณ์ดีนะคะ แล้วเขาจะมีการวอติดต่อกับรถตู้คันอื่นนะคะ เป็นการบอกว่ามีรถสวนมานะ เจอวัวเจ้าถิ่นเดินมานะ ให้รถคันหลังระวังแบบนี้นะคะ ซึ่งเอื้อต่อกันนะคะ แล้วเราก็มาถึงอุ้มผางพักที่วิมานเมฆรีสอร์ท เราจะพักที่นี่สองคืนค่ะ อืม ในคืนแรกเราจะต้องลุกแต่เช้านะคะ เพื่อไปล่องแพ นะคะ เอาเป็นว่า พรุ่งนี้เราจะไปล่องแพกัน แต่สำหรับวันนี้ก็ขอพักก่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ T Sarah ด้วยนะคะ บายบาย